คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นข้อมูลข่าวสารบริการท้องถิ่นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ประชาชนอย่างเท่าเทียม
ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ รับฟังทั่วโลกผ่านทางออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ตรังเรดิโอ ดอท เน็ต จากนี้ไปเชิญท่านรับฟังรายการคนครองธรรมค่ะ
Manis wajahmu kulihat di sana, apa rahasia yang tersirat? Tapi sayangnya dapat kulihat mesra wajahmu dengan senyuman, senyuman, senyuman. Senyum tanda mesra, senyum tanda sayang, senyumlah sedekah yang paling mudah. Senyum di waktu susah tanda ketabahan, senyuman itu tanda keimanan. Senyumlah, senyumlah.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงประสบแด่ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการคนครองธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง ในระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับรายการคนครองธรรมเราพบกัน ทุกๆวันศุกร์ท่านผู้ฟังที่เคารพตั้งแต่เวลา สองทุ่มครึ่งถึงถึงสามทุ่ม โดยมีผมสุเอนสุบเดนรับหน้าที่มานั่งพูดคุยพบปะกับท่านผู้ฟังกันเป็นประจำ กันอย่างนี้ทุกช่วงทุกวันศุกร์ในช่วงเวลาค่ำๆนะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับสำหรับวันนี้เราก็มาพบกันในวันศุกร์ที่ห้ากรกฎาคม ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สำหรับเนื้อหาสาระทางวิชาการนะครับ ที่จะนำมาพูดคุยกับท่านผู้ฟังในวันนี้นะครับก็ขออนุญาตท่านผู้ฟังนะฮะที่จะได้พูดคุยกันเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับซึ่งก็ เดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์นะครับก็จะได้พูดถึงในเรื่องของ วันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมนะครับว่าวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมเนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็มันมีความสัมพันธ์เกี่ยวโยงกับใครอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนที่จะได้พูดถึงเนื้อหาสาระรายละเอียดของวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมนะครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะและเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับ
รัฐบาลขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐาน พระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเครื่องราชสักการะ รวมทั้งประดับธงชาติไทย ธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และประดับผ้าระบายสีเหลือง ร่วมกับผ้าระบายสีขาว ตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานและบ้านเรือน ตามความเหมาะสม ในระยะเวลาขอบเขตการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
รู้ไหมคะ โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของคนทั่วโลกกว่า สี่สิบเอ็ด ล้านคน และคนไทยป่วยด้วยโรคความดันโลหิตสูงประมาณ สิบสี่ ล้านคน และมีผู้ป่วยเบาหวานถึง ห้า ล้านคน มีเพียงแค่หนึ่งในสี่เท่านั้นที่สามารถควบคุมภาวะของโรคได้ สิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้น ถ้าเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้ชีวิต รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เลิกสูบบุหรี่ และลดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สุขภาวะที่ดีสร้างได้จากตัวเรา ด้วยความปรารถนาดีจาก สวท.ตรัง
กลับมาพบกันในช่วงนี้ในรายการคนครองธรรมยังอยู่กับผมสุยสุบเด่นนะครับซึ่งรับหน้าที่มานั่งพูดคุยกัน ตรงนี้นะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสได้ นะทิ้งเอาไว้ว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมนะครับ วันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมนี่คืออะไรนะครับซึ่งหลายท่านนะครับอาจจะไม่ค่อยได้ยินสักเท่าไหร่ นะครับ นะว่าอาจจะไม่คุ้นชินไม่คุ้นหูว่ากันอย่างนั้นนะครับ วันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมเนี่ยก็คือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของปฏิทินอิสลามนั่นเองซึ่งอันที่จริงแล้วเนี่ยนะครับปฏิทินพี่น้องที่นับถือศาสนาอิสลามเนี่ยทั่วโลกเนี่ยก็มีกันอยู่นะจำนวนเยอะนะครับแต่ว่า เอาเข้าจริงๆเนี่ยนะครับถ้าจะพูดถึงถึงวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมเนี่ยนะครับบางทีในประทานโทษด้วยความเคารพนะครับในแวดวงมุสลิมเองเนี่ย ก็อาจจะไม่ได้คุ้นชินกับวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมสักเท่าไหร่นักนะครับซึ่งอันที่จริงแล้ว นะครับในวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมเนี่ยก็คือวันขึ้นปีใหม่ของ อิสลามนั่นเองแต่ทีนี้เนี่ยนะครับใน ในการกำหนดวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมหรือเดือนไหนๆวันที่หนึ่งของเดือนอะไรก็แล้วแต่ในปฏิทินอิสลามเนี่ยนะครับก็จะ ให้ คือยึดหลักการด้วยการดูดวงจันทร์นะครับด้วยเหตุนี้เองเนี่ย นะครับวันสำคัญทางศาสนาอิสลามเนี่ยจึงจะไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ได้ถูกกำหนดเอาไว้ในปฏิทินสากล นะครับอันนี้ก็เป็นจะเป็นฮิกมะห์นะครับเป็นรุซียาเป็น จิตวิทยาอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้ เราเนี่ยนะครับได้มีความสนใจนะครับในวันที่ มีความเกี่ยวข้องนะฮะกับ กับในเรื่องของศาสนานั่นเองนะครับ คือเดือนในเดือนในอิสลามเนี่ยนะครับก็จะมีปฏิทินนี้ก็จะมีสิบสองเดือนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นะก็เดือนสุดท้ายนะครับก็เพิ่งผ่านมาเมื่อเกี่ยวเมื่อไม่ นะครับ อ่าคือคือคือเรากำลังอยู่ในเดือนซุน ฮิจญะห์นะครับ ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายนะครับของปฏิทินอิสลามทีนี้เดือนถัดไปเนี่ยก็จะ ขึ้นวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมนะครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับใน วันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมเนี่ยจึงเป็นเดือนที่นะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนั่นเองนะครับผมขออนุญาตที่จะ ได้ลงในแง่ของ บทบัญญัติเกี่ยวกับศาสนานิดหนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ สำหรับเดือนมุฮัรรอมเนี่ยซึ่งก็ถือเป็นเดือนที่ มีความประเสริฐว่ากันอย่างนั้นอย่างใหญ่หลวงนะครับ แล้วก็บางส่วนจากชาวซะลัฟเนี่ยนะครับ ก็มีความเห็นว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ประเสริฐที่สุดนะครับนั่นก็คือ เดือนมุฮัรรอม เมื่อกี้ผมพูดถึงชาวซะลัฟนิดหนึ่งพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็จะมีการ ทับศัพท์คำว่าซะลัฟ นะคอลัฟ นะซึ่งคำว่าซะลัฟกับคอลัฟเนี่ยสองคำนี้สองคำนี้เนี่ย ก็จะ มีความหมายในแง่ของห้วงเวลา นะครับ คำว่าซะลัฟเนี่ยก็คือ ผู้ที่อยู่ในช่วงสามร้อยปีหลังจากที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้วะฟาต นะครับได้ เสียชีวิตไป นะครับ คือหมายความว่าช่วงสามร้อยปีนะครับหลังจากที่ท่านศาสดา ได้เสียชีวิตไปเนี่ยนะครับผู้ที่อยู่ในช่วงนั้นเนี่ยคือคนที่อยู่ในช่วงนั้นนักวิชาการที่อยู่ในช่วงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่านักวิชาการในช่วงของซะลัฟนะครับแต่ว่า หลังจากสามร้อยปีมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นนะเขาเรียกว่าคอลัฟทีนี้ สองสองคำนี้มันจะมีความหมายในแง่ของ หลักศาสนาอย่างไรนะครับคำว่าซะลัฟแน่นอนทีเดียวนะครับเมื่อได้พูดถึงคำคำนี้นะครับ ชนที่กลุ่มที่ได้อยู่ใกล้กับท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็จะมีความใกล้ชิดมากกว่านะครับคือระยะห่างก็เหมือนกับว่าเรารับทราบรับฟังอะไรบางสิ่งบางอย่างพี่น้องครับนะคือคนที่อยู่ ในช่วงต้นๆเนี่ยนะครับก็อาจจะก็อาจจะก็อาจจะนะครับนะไม่ได้ไม่ได้เสมอไปว่า นะเป็นผู้ที่นะมีความใกล้ชิดมากกว่าการรับส่งต่อข้อมูลอะไรต่างๆนะครับก็จะโอกาสที่จะมีความนะผิดเพี้ยนไปเนี่ยน้อยกว่าว่ากันอย่างนั้นนะอันนี้แต่แต่ก็ไม่ได้ถือเป็นบัญญัติไตรยางศ์ที่เราจะต้อง ยึดถืออย่างนี้ตลอดนะครับ ส่วนชาวคอลัฟก็คือ ผู้ที่มีนะครับมีมีอะไรล่ะมีชีวิตอยู่หลังผู้ที่เกิดขึ้นมีขึ้นหลังจากที่ผ่านสามร้อยปีหลังจากที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะได้ วะฟัตไปหรือว่าสิ้นเสียชีวิตไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นการนะให้ความเข้าใจ ในศัพท์ของคำว่าซะลัฟคอลัฟกันนิดหนึ่งนะครับ ก็ จะในเกี่ยวกับเรื่องนี้นะก็จะมีนักวิชาการนะก็อาจจะมีความเห็นนะที่ ตรงกันบ้างนะอาจจะต่างกันบ้างนะครับว่าเดือนใดที่เป็นเดือนที่ประเสริฐที่สุดนะครับซึ่งนักวิชาการส่วนใหญ่เนี่ยก็ เกี่ยวกับ เดือนเนี่ยก็จะมีความเห็นแตกต่างต่างกันแต่ว่าหนึ่งในความต่างนั้นก็คือเดือนที่จะเป็นเดือน มุฮัรรอมนั่นเอง ดังนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับในจากตรงนี้เนี่ยก็จะมี ที่มีนักรายงานนะครับได้ บอกมาไว้นะครับจากนาซาอีเนี่ยครับเช่นค่ำคืนที่ดีที่สุดในตอนกลางดึกนะคือคือค่ำคืนที่ดีที่สุดนั่นก็คือเป็นช่วงของกลางดึกนะครับ นะครับว่ากลางดึกตอนช่วงดึกนั่นก็คืออาจจะหมายถึง ผู้ที่ลุกขึ้นนะแล้วก็ เฝ้าวิงวอนต่อพระผู้เป็นเจ้าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เดือนที่ประเสริฐที่สุดนะครับนั่นก็คือ เดือนมุฮัรรอม นะครับเดือนมุฮัรรอม นะ พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับนะทีนี้ที่มันมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกันเนี่ยก็คือความประเสริฐในเรื่องของ การถือศีลอดในวันอาชูรอนะครับวันอาชูรอ นะฮะคือวันที่ สิบนะครับซึ่งการถือศีลอดในวันอาชูรอนั้นก็มีคุณค่ารองลงมาจากในเดือนรอมฎอน นะครับซึ่งดังปรากฏในรายงานของท่านอบีฮุเรเราะห์ ที่ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านได้กล่าวไว้นะครับว่าการถือศีลอดที่ประเสริฐที่สุดนะครับหลังจากเดือนรอมฎอนนั้นก็คือการถือศีลอดใน ในในเดือนของอัลลอฮ์ที่อยู่ในเดือน นะมุฮัรรอมนั่นเองนะครับและการละหมาดที่ประเสริฐที่สุด หลังจากละหมาดฟัรดูนั่นก็คือการละหมาดในยามค่ำคืนอันนี้ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นคือเป็นหะดีษที่ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะครับที่มาอยู่ใน ในในเหตุการณ์นะที่ถูกเปรียบเทียบอะไรอย่างนี้นะครับ ดังนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับจริงๆแล้วสาระสำคัญที่ ผมจะผมจะพูดคุยกับพี่น้องนั้นก็คือว่า ในเดือนที่เราไม่ได้คุ้นชินกันเนี่ยถ้าสมมติแน่นอนทีเดียวครับถ้าสมมติเรานึกถึง ปีใหม่ของไทยคือไทยจริงๆนี่นะครับก็จะเป็น ในเดือนเมษาใช่ไหมครับ วันที่สิบสามเมษายนอะไรอย่างนี้ นะครับแม้ว่าปฏิทิน จะเปลี่ยนเป็นสากลนะ ที่ ทุกคนในคุ้นชินมากกว่านั่นก็คือวันที่หนึ่งเดือนมกราคม อะไรในลักษณะทำนองอย่างเช่นนี้นะครับทีนี้ ในวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมเนี่ยก็จะเป็นเดือน ที่หนึ่งแล้วก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกนะครับไม่ใช่แต่เฉพาะนะมุสลิมอยู่ในส่วนหนึ่งส่วนใดหรือว่าเอาว่าอย่าใช้คำว่ามุสลิมเลยนะครับก็คือเป็นปฏิทินนะของ นะชาวอาหรับนั่นเอง นะดังนั้น พี่น้องครับใน เดือนนี้นะนะครับ ผมขออนุญาตที่จะได้นะหยิบยกออกมาที่จะเน้นไปนะไปไปส่วน ที่จะให้พี่น้องได้รับฟังกันตรงนี้นิดนะครับว่า อย่างท่านอิหมัมนาววีเนี่ยท่านกล่าวว่าหากมีคนกล่าวว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษ นะถือศีลอดที่ประเสริฐที่สุดหลังจากเดือนรอมฎอนก็คือการถือศีลอดในเดือน มุฮัรรอมได้อย่างไรแล้วก็บอกว่ามีการสั่งให้มีการถือศีลอดมากๆในเดือน นะ ชะบานจนเริ่มเดือนมุฮัรรอมคำตอบนะฮะก็คือบางทีเราอาจจะไม่ทราบว่าความดีของพระผู้เป็นเจ้านั้นประทาน ให้ในเดือนมุฮัรรอมเนี่ยจนกระทั่งบั้นปลายชีวิตนะฮะเพราะว่า เขาไม่ได้ถือศีลอดนะ มีอุปสรรคมากมายนะครับเดินทางป่วยและอื่นๆนะก็ ที่ประสบเข้ามานะครับทีนี้ท่าน อิบนุรอญับเนี่ยกล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับท่านได้เรียกเดือนนี้นะเป็นเดือนของพระผู้เป็นเจ้านะครับก็คือเดือนมุฮัรรอมเนี่ยเขาเข้าใจ เอาว่าทำความเข้าใจง่ายๆก็คือเดือนต้องห้ามนะครับคำว่าต้องห้ามเนี่ยก็คือบ่งชี้ให้รับรู้ถึงความประเสริฐและก็ความดีงามมากมาย นะพี่น้อง ท่านผู้ฟังที่เคารพครับอันนี้ก็คือ นะความสำคัญนะของเดือน มุฮัรรอมหรือว่าวันที่หนึ่งของเดือนมุฮัรรอมเอาล่ะผม หยิบยกในเรื่องของ คุณประโยชน์หรือว่าฟาฎีละห์นะครับ ในส่วนของเดือนมุฮัรรอมเนี่ยนะครับ ที่เป็นส่วนของเฉพาะพี่น้องเนี่ย มุสลิมเนี่ย เป็นบางส่วนเท่านั้นเองแต่ว่าจะพูดถึงเดือนมุฮัรรอมในแง่ของ เอ่อ อะไรล่ะก็คือ ทั่วๆไปที่เราสามารถที่จะรับรู้กันได้นะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพดังนั้นเนี่ยนะครับในสังคมพหุวัฒนธรรมในปัจจุบันนะครับการที่เราจะเข้าใจ หรือว่าการที่เราจะรับรู้นะครับกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันถึงเป็น เป็นอะไรล่ะเป็นความพิเศษนะครับมันเป็นเสน่ห์มันเป็นความสวยงามนะครับ ก็คือในเรื่องของ ในเดือนนะที่เป็น มีความหลากหลายกันเช่นนี้นะในสังคมที่เราสามารถที่จะรับรู้กันได้นั่นเองนะครับเอาละครับในช่วงต้นของรายการในวันนี้นะครับก็ผมขออนุญาตที่จะได้นะพูดถึงนะครับเดือน มุฮัรรอมหรือว่าเดือนเดือนแรกนะครับหรือว่าเป็นวันปีใหม่ของ นะชาว นะอาหรับหรือว่าปฏิทินอาหรับหรือว่าพี่น้องมุสลิมนะครับก็ไม่ผิดมากนักถ้าจะพูดอย่างนี้นะครับ ครับสำหรับช่วงนี้นะฮะเราพักกันอีกสัก ครู่หนึ่งนะฮะแล้วแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปครับ
รู้ยังใครโพสต์แชร์ส่งต่อข่าวปลอมเจอโทษจำคุกสูงสุด ห้า ปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท คิดก่อนคลิก การนำเข้าข้อมูลปลอม ข่าวปลอม ข้อมูลเท็จ เผยแพร่ส่งต่อข้อมูลเท็จ และร่วมแชร์ ร่วมด่า แสดงความคิดเห็นด้วยภาษาที่หยาบคาย มีความผิดตามกฎหมาย รู้อย่างนี้คิดให้ดีก่อนโพสต์ เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์
ห้า วิธีสังเกตข่าวปลอมเช็คให้ชัวร์ก่อนใส่ข้อมูลส่วนตัว สังเกตลิงก์หรือ ยู อาร์ แอล ให้ดี ข่าวปลอมส่วนใหญ่มักจะมี ยู อาร์ แอล คล้ายเว็บไซต์แหล่งข่าวจริง อาจมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย สังเกตที่อยู่สำหรับติดต่อ ข่าวปลอมที่เผยแพร่ในเว็บไซต์จะไม่ระบุที่อยู่ข้อมูลการติดต่อที่น่าเชื่อถือ และมีข่าวอยู่ไม่กี่หน้า สังเกตจากรูปภาพ ข่าวปลอมส่วนใหญ่ใช้ภาพข่าวเก่า หรือภาพไม่ตรงกับข่าว สังเกตสิ่งผิดปกติไม่มีหลักฐานอ้างอิง เขียนโอ้อวด สร้างความตื่นตระหนกไร้งานวิจัย และสังเกตแหล่งที่มา หากเป็นข่าวจริงจะมีการเผยแพร่จากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ หากไม่มีแหล่งข่าวอื่นรายงาน อาจมีแนวโน้มว่าอาจจะเป็นข่าวปลอม อย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนใส่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ
ครับกลับมาพบกันในช่วงนี้ยังอยู่กับผมในรายการคนครองธรรม ในช่วงที่แล้วเนี่ยผมได้พูดถึงวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ ร้อยสี่สิบหก นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้นะนำเรียนกับท่านผู้ฟังนะครับว่า วันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมนั้นหรือว่าวันที่กำหนดให้ดูดวงจันทร์นั้นก็คือวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับว่าสำนักจุฬาราชมนตรีเนี่ยนะครับได้กำหนดให้ดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอม ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก เนี่ยนะครับใน นะวันเสาร์ที่หกกรกฎาคมก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับหลังจาก ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้วเนี่ยนะครับ หากว่าในวันและเวลาดังกล่าวเนี่ยมีผู้เห็นดวงจันทร์นะครับแน่นอนทีเดียว ก็คือวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับ ในวันอาทิตย์ที่เจ็ดเนี่ยก็จะเป็นวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมนะครับทีนี้ถ้าเผื่อว่าถ้าสมมติว่า ในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเป็นวันที่กำหนดให้ดูดวงจันทร์เนี่ยไม่มี ผู้ที่พบเห็นดวงจันทร์นะครับวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมนั้นก็จะ ตรงกับวัน จันทร์ที่แปด นะครับกรกฎาคม นะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เอ่อเมื่อผมพูดถึงเดือน ในปฏิทินนะครับก็จะมีคำว่าฮิจเราะห์เข้ามานะร่วมอยู่ด้วยนะฮะพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับก็ขออนุญาตที่จะได้ทบทวนกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ คำว่าฮิจเราะห์นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยนะแน่นอนทีเดียวว่าตัวเลขเนี่ยก็ได้เปลี่ยนไปนะครับก็คือ นะฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพัน สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องท่านผู้ฟังหลายท่านนะครับ ก็คงจะได้มีโอกาสได้รับฟังเรื่องราวของใน เดือนรอมฎอนนะครับซึ่งในเดือนรอมฎอนใน สองสาม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเดือนรอมฎอนที่อยู่ในปีฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับแต่ว่า ในวัน อาทิตย์หรือว่าวันจันทร์นี้นะครับที่จะเป็นวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมเนี่ยตัวเลขก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็นฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบหก นะครับอันนี้ก็มาบอกเล่ากันนะครับมานำมาทบทวนกันนะสำหรับคำว่าฮิจเราะห์ศักราชซึ่งพี่น้องก็ คงจะได้ยินกันอยู่บ้างพอสมควรนะครับสำหรับสำหรับคำว่าฮิจเราะห์ศักราชเนี่ยก็คือ การนับศักราชของ ปฏิทินของชาวอาหรับหรือว่าของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกเนี่ยก็จะนับจากเมื่อครั้งที่ ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับได้อพยพจากเมือง มักกะฮ์มายังเมืองมะดีนะห์ นะครับซึ่งก็เมืองมักกะฮ์กับเมืองมะดีนะห์เนี่ยก็อยู่ห่างกันพอสมควร นะครับเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีที่แล้ว เนี่ยก็ถือว่าระยะนั้นค่อนข้างที่จะห่างนะแต่ว่าในสมัยนี้นะครับการเดินทางนั้นค่อนข้างเร็ว ระยะทางนี่น่าจะสักประมาณห้าร้อยกิโล นะครับก็ ใน ตอนนั้นเนี่ยพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยนะครับก็ได้มีคำสั่งนะให้ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ อพยพนะครับจากเมืองมักกะฮ์มายังเมืองมะดีนะห์อันนี้เป็นคำสั่งเขาเรียกว่าวะฮยู นะครับอพยพจากเมืองมักกะฮ์มายังเมืองมะดีนะห์เนี่ย แล้วก็การนับศักราชของอิสลามเนี่ยก็จะ เริ่มนับตอนนั้นนั่นเองนะครับก็เรียกว่าฮิจเราะห์ศักราชหรือถ้าจะแปลง่ายๆเนี่ยก็คือ คำว่าฮิจเราะห์เนี่ยก็คือการอพยพนะดังนั้น การนับศักราชของอิสลามเนี่ยนะครับไม่ได้นับที่ ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยประสูตินะฮะ หรือว่าเกิดหรือว่าในช่วงใดๆเกี่ยวกับนะ อะไรทั้งหมดนะครับแต่ว่าเป็นการเริ่มนับศักราชของอิสลามเนี่ยนับตอนที่ท่านศาสดาเนี่ยนะครับอพยพจากเมืองมักกะฮ์มายังเมืองมะดีนะห์นะครับแล้วก็ สองเมืองนี้นะเป็นเมืองที่มีความสำคัญนะซึ่งมีความ เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นอย่างมากนะครับ อย่างเมืองมักกะฮ์เนี่ยเป็นเมืองที่ท่านนั้นประสูตินะแล้วก็ใช้ชีวิต นะฮะเผยแพร่หลักธรรมคำสอน นะในเรื่องของคุณธรรมต่างๆอยู่เป็นเวลา สิบสามปีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้อพยพมาที่ อยู่ที่เมืองมะดีนะห์นี่อีกสิบปีแล้วก็ที่เมืองมะดีนะห์นี่เองนะก็เป็นที่ ฝังร่างนะครับของบรมศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอยู่ที่มัสยิดนบาวีซึ่งก็อยู่ในในมัสยิดนะถ้าเราได้ศึกษาประวัติศาสตร์นะว่า นะมีที่มาที่ไปตรงนั้นอะไรยังไงเนี่ยนะครับก็จะทำให้ นะมีความเข้าใจแต่ว่าเอาว่า นะพี่น้องที่ไปประกอบพิธีฮัจญ์หรือว่าอุมเราะห์เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่ไม่ส่วนใหญ่นะครับก็จะได้เห็น นะครับสถานที่ที่ได้ถูกฝังร่างหรือว่ากูโบของ ท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอยู่ในมัสยิด นะบาวีหรือว่าที่มัสยิดมะดีนะห์นั่นเองนะครับ นะก็สรุปว่าเมืองมักกะฮ์เนี่ยเป็นเมืองที่ ท่านเนี่ยใช้ชีวิตนะในช่วงต้นของชีวิตแล้วก็ได้เผยแพร่หลักธรรมคำสอนแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มาใช้ชีวิตในบั้นปลายอยู่ที่ เมืองมะดีนะห์นะครับแล้วก็ท่านก็วาฟัต ที่นั่นนะหรือว่าสิ้นพระชนม์หรือว่าเสียชีวิตที่เมือง มะดีนะห์นั่นเองนะครับ เอาละครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับผม ได้นำเรื่องราวที่เกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับ วันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรัม นะครับหรือว่าวันที่หนึ่ง นะปีขึ้นปีใหม่นะครับของปฏิทินอาหรับหรือว่าของพี่น้องมุสลิม นะครับ นำมาฝากกันนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนนะ ในสังคมพหุวัฒนธรรมซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นั่นนะครับมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ นะไร้สาระแต่ว่าเป็นสิ่งที่มีสาระ นะครับเมื่อเรารับรู้รับทราบเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ นะเมื่อการศึกษาเข้าไปอาจจะไม่ได้เป็นเชิงลึกแต่ว่าอย่างน้อยๆเป็นเบื้องต้นเนี่ยอ๋อเราก็จะรู้ว่าอ๋อถ้าพูดถึงวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรัมเนี่ยก็คือวันขึ้นปีใหม่ของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกนั่นเองนะครับพี่น้องครับก็ สำหรับปีนี้นะครับวันพรุ่งนี้เนี่ยครับคือวันที่หกเนี่ยเป็นวันที่กำหนดให้ดูดวงจันทร์นะครับเธอเผื่อว่าถ้าเผื่อว่า ในวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นเนี่ยเห็น มีผู้พบเห็นดวงจันทร์นะฮะวันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมเนี่ยก็จะตรงกับวันที่ เจ็ดนะในวันอาทิตย์แต่ถ้าเผื่อว่าสมมติว่าไม่มีใครเห็นดวงจันทร์เนี่ยนะครับไม่มีผู้พบเห็นดวงจันทร์เนี่ย วันที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมนั้นก็จะตรงกับวัน ที่ แปดนะครับวันจันทร์ที่แปดนะกรกฎาคมนะครับก็เป็นเรื่องราว นะฮะเนื้อหาสาระนะครับที่ นำมาฝากกันในรายการคนครองธรรมในวันนี้ ครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับสำหรับรายการในวันนี้ก็ได้เวลาที่จะนะจากลากันไปก่อนแล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเรากลับมาพบกัน ในโอกาสต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอให้พี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านนะที่ได้ติดตามรายการนะจงมีแต่ ความสุขสวัสดิ์นะทั่วไปตลอดไปนะครับลากันไปก่อนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะนิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Manis wajahmu kulihat di sana, apa rahasia yang tersirat? Tapi sayangnya dapat kulihat mesra wajahmu dengan senyuman, senyuman, senyuman. Senyum tanda mesra, senyum tanda sayang, senyumlah sedekah yang paling mudah. Senyum di waktu susah tanda ketabahan, senyuman itu tanda keimanan. Senyumlah, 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 senyumlah. Hati yang gundah terasa senang bila melihat senyum, hati kan tenang. Tapi senyumlah seikhlas hati, senyuman Hati jatuh ke hati. Senyumlah, senyumlah, senyumlah seperti Rasulullah, senyumnya bersinar dengan cahaya.